สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม JimmyTechLife นะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ประเทศอังกฤษนะครับก็ยังไม่เปิดเรียนนะครับ ก็เลยว่างๆ ไม่มีอะไรทำก็เลยจะมารีวิวนะครับ gadget ที่ผมได้มาใหม่นะครับ นั่นก็คือตัวนี้นะครับผม ไอ เขาเรียกว่าอะไรวะอ่า Airpods max มันเป็นตัวหูฟังครอบหูของ Apple ตัวแรกนะครับ ซึ่งราคาเปิดตัวในไทยอ่ะมันอยู่ประมาณ หมื่นเก้าพันเก้าร้อย มั้งนะผมจะไม่ผิด แต่ว่าตอนเนี้ยถ้าไปซื้อใน Lazada มันจะอยู่ประมาณ หมื่นหกพัน อะไรประมาณนี้ครับ แต่มันก็จะมีช่วงเซลล์นะครับผมใน Lazada หรือ Shopee อะครับผม พวก สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง หรือโปรเลขคู่อะครับ ลองไปดูได้ว่ามันจะมีลดอาจจะเหลือประมาณ หมื่นสี่พัน นิดๆอะไรประมาณนี้ครับผม ซึ่งผมคิดว่าราคามันดีมากเลยนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมใช้มา หนึ่ง เดือนนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวให้ฟังนะครับ เรื่องการสวมใส่นะครับ ก็คือมันค่อนข้างเบาแล้วก็ไม่ปวดหูไม่ปวดหัวเลยครับก็ compatible กับ แล้วก็มันจะมีรูสายชาร์จนะเขาจะแถมสายมาให้ตัวหนึ่งอะตรงเนี้ยครับผมเห็นไหมเออมันเป็นสาย iPhone นั่นแหละ รุ่นใหม่เป็น Type C อะครับ ซึ่งเราสามารถชาร์จกับ Mac ได้นะครับผมไม่ไม่ใช่ Type C มันเป็นพอร์ตของ iPhone หรือ Apple นี่แหละถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ตัวเนี้ยครับมันเป็นหูฟังปลอกหูฟังถอดได้ก็คือ เราสามารถเปลี่ยนสีได้ครับผมมันถอดอะไรออกง่ายมาก ถ้าเราจะเปลี่ยนสีหรือว่าที่ครอบมันพังเนี่ยเราเปลี่ยนได้เลยเราไปซื้อจาก Official ได้เลยนะครับผมซึ่งรู้สึกมันมี หก สีนะครับสีที่สวยๆก็มีขาวดำน้ำเงินนะที่ผมเห็นเขาเล่นกันนะครับผมข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้เจอมานะครับก็คือแบบแบตอึดมากนะครับตัวนี้ใช้ทั้งวันอ่ะสองวันยังไม่หมดเลย วิธีการใช้มันก็จะมีปุ่มไม่เยอะนะครับก็คือตัวเนี้ยที่เจ๋งเลยปุ่มปรับเสียงนะครับผมเป็นปุ่มเลื่อนนะครับปุ่มหมุนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นปุ่มหมุนนะมันไม่ใช่แบบปุ่มกดที่มันเพิ่มทีละ step step เงี้ยครับผมแล้วก็ปุ่ม play นะครับตัวนี้ครับเวลาเราถอดแล้วเราใส่รอบครับเรากดทีนึงอ่ะมันจะ play stop ได้ครับเรากดตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็ที่น่ารู้ไว้นะครับก็คือตัวนี้ครับมันปรับโหมด voice cancelling นะครับก็คือจะตัดเสียงภายนอกออกหมดเลยนะครับซึ่งแบบไปอยู่ที่แบบคนเสียงดังมากเงี้ยกดปุ๊บนะไม่ได้ยินเลยได้ยินแต่เสียงเพลง ผมนั่งเครื่องบินจากไทยมาอังกฤษนะครับผมซึ่งเครื่องมันเสียงดังมากครับใส่ตัวนี้คือแบบหลับสบายนะครับก็เป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับแบบใครกรนดังๆ เราใส่หูตัวเนี้ยไม่ต้องเปิดเพลงก็ได้นะเปิดแบบ voice cancelling อะครับมันตัดให้เลยนะครับผมถ้าจะให้ผมให้คะแนนรีวิวหูฟังตัวเนี้ยผมให้ สิบเต็มสิบเลยนะส่วนมากอะเมื่อก่อนผมใช้หูฟังเล่นเกม ซึ่งถามว่ามันดีไหมนะก็ดีระดับหนึ่งพวก ASUS อะไรพวกนี้ครับแต่ว่าผมมาเจอตัวเนี้ยถามว่าแพงไหมแพงนะแต่ว่าถามว่าคุ้มค่าไหมผมว่าคุ้มค่านะสำหรับคนที่ใช้พวกสาย Apple นะครับถ้าใครอยากลองนะครับผมแนะนำไปที่ Apple Central World มีให้ลองนะครับผมมีตัวทดลองแล้วก็มีขายเลย แต่ถ้าซื้อในศูนย์ Apple Central World ผมไม่แน่ใจว่าราคามันเท่าไหร่แต่ว่าผมซื้อใน Lazada รู้สึกมันถูกกว่าเยอะนะครับผมต้องลองติดตามดูนะครับวันนี้ก็มารีวิวสั้นๆ ง่ายๆแค่นี้นะครับว่าว่างๆไม่มีอะไรทำใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับส่วนครั้งหน้าผมจะทำคลิปอะไรก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับหรือมีอะไรสงสัยสอบถามได้นะ ส่วนตัวนี้ผมว่าคุ้มมากนะครับใครที่เป็นสายหูฟังแล้วก็ใช้ Apple เนี่ยต้องจัดนะครับผมเออแล้วก็มีอีกอย่างไอ้ตัวเนี้ยถามว่าใช้กับเล่นเกมได้ไหมที่ว่าเสียงรอบด้านนะเวลาเราเล่นเกม fps ว่าเขาเดินมาจากทิศทางไหนเนี่ยเออเดี๋ยวผมจะแนบตรง description ให้นะครับว่ามันใช้ได้ไหมเดี๋ยวผมจะลอง test ให้นะโอเคไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ